สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะที่ The Divine Soul เก้าเก้าเก้า Tarot คลิปนี้เป็นคลิปดวงรายเดือนทั่วไปการงานการเงินความรักสำหรับชาวราศีธนูหรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีธนูประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับการอ่านดวงอ่านไพ่วันนี้เป็นการอ่านแบบ General Reading เป็นการอ่านดวงวงกว้างไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครดังนั้นเรื่องราวอาจจะไม่ได้ตรงกับคนทั้งหมดขอให้เราฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิง แล้วก็ขอต้อนรับเพื่อนๆคนใหม่ๆที่แวะเวียนมาช่องนี้ถ้าชอบการอ่านดวงอ่านไพ่สไตล์นี้อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเดือนนี้ราศีธนูจะเป็นเช่นไรบ้างมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ราศีธนูนะคะ เดือนเมษายนนี้มีการเปลี่ยนแปลง มีการโยกย้าย มีการ move on นะคะ มีการเติบโต เอ้ย ยังไงนะคะ บางทีการโยกย้ายมัน ไปเติบโตที่อื่นนะ หรือว่ามีการสิ้นสุดอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเป็นจุดอิ่มตัวนะคะ แต่ก็เป็นอะไรที่สิ้นสุดในทางที่ดีนะคะ แม่หมอมองว่าอย่างนั้น มีการตัดจบตัดใจแล้วก็เรื่องราวบางอย่างมันอาจจะเกิดขึ้นกระทันหันหรือว่าหลายๆอย่างในเดือนนี้มันรีบเร่งไปหมดนะคะ ให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์การทะเลาะกันมีปากเสียงกันอันนี้ต้องระมัดระวัง แล้วก็ในเรื่องของการเดินทางให้ระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ อาจจะมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดหรือว่ารถเสียกระทันหันได้ด้วยนะ อันนี้ต้องเตรียมแผนหนึ่งแผนสองไว้หรือว่าต้องเช็คสภาพรถให้ดีๆถ้าเราต้องใช้จ่ายนะคะ มองว่าในเดือนนี้จำเป็นต้องระมัดระวังนะคะ ถ้าเราไปเดินทางท่องเที่ยวสงกรานต์เนี่ย ต้องระวังมากๆนะคะ โดยเฉพาะถ้าใครมีแฟนอยู่ อันนี้ต้องระมัดระวังดูแลแฟนด้วยนะคะ อืม อ่ะ ยังไงเป็นกำลังใจให้ แต่สถานการณ์ The World คุณประสบความสำเร็จ คุณอยู่ในเซฟโซนนะ บุญอุ้มส่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือคุณอยู่ หรือว่าผลบุญนะส่งเสริมคุณอยู่ ไม่ให้คุณตกต่ำ แล้วก็อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่คุณเติบโตนะคะไปอยู่สังคมที่มันเติบโตขึ้น อยู่ในที่ทำงานที่มันโตขึ้นนะคะ หรือว่าบางคนเดินทางไปอยู่ที่ต่างประเทศเลยก็เป็นไปได้ มีการโยกย้ายไปเติบโตที่อื่นเนี่ยนะคะ ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะ ทีนี้ตัวตนเราเป็นยังไง เป็นเจ็ดถ้วยนะคะ มีความคิดไอเดีย มีความคาดหวัง มีความคาดฝัน ในสิ่งที่เราปรารถนานะคะ ตั้งเป้าหมายไว้ แล้วก็สำหรับบางคนอาจจะหลงไหลเกี่ยวกับความรักก็เป็นไปได้นะคะกำลังคลั่งไคล้ใครอยู่หรือว่ากำลังเลือกสรรอยู่ก็เป็นไปได้ มาดูในเรื่องของการงานการงานเป็นยังไงงานในช่วงจังหวะนี้ บางคนอาจจะไปเริ่มทำงานที่ใหม่แล้วเรายังไม่ถนัดนะ มันก็อาจจะรู้สึกจุกจิกหงุดหงิดบ้างหรือว่าในเดือนนี้น่ะ การที่เราทำงานเนี่ยเราอาจจะเจอคนที่เขายังไม่เป็นมืออาชีพนะคะเด็กฝึกงานใหม่ๆหรือคนที่เพิ่งเข้ามาทำงานใหม่ๆเนี่ยก็อาจจะทำปัญหาให้เราได้หมายถึงอาจจะทำให้เราจุกจิกใจนะคะแล้วเราจะต้องได้ไปนั่งแก้ไขไปนั่งจัดการช่วยเหลือเขานะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในตัวของ Page of Swords เนี่ยต้องระวังในเรื่องของอารมณ์ของเราบางทีอารมณ์ของเราอาจจะเป็นเด็กก็ได้นะคะอาจจะแบบ หงุดหงิดขี้รำคาญหรือแบบขี้บ่นเอาแต่ใจตัวเองอันนี้ต้องระวังนะคะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ได้ทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะคะดังนั้นเดือนนี้ต้องควบคุมในเรื่องของอารมณ์นะคะ ควบคุมในเรื่องของอารมณ์ของเราให้ดีๆหนักแน่นเข้าไว้ถ้าทำงานกับเด็กขอให้เราเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเด็กคนนั้นนะคะใจนิ่งใจเย็นมากกว่า สอนงานด้วยความเอ็นดูด้วยความปราณีนะคะไม่ใช่ <laughs> จิกหัวแบบนี้ไม่เอานะคะไม่น่ารักเลยนะ นึกถึงวันที่เรายังไม่เป็นสินะคะให้นึกถึงวันเหล่านั้นนะคะเราต้องการให้พี่เลี้ยงเรายังไงนะคะอืมนั่นแหละ อ่ะ ทีนี้เกี่ยวกับในเรื่องของการงานอาจจะมีการโยกย้ายไปเติบโตหรือจัดการก็ได้นะคะงานคุณน่ะเติบโตเป็นที่ประจักษ์สำหรับใครที่รองานใหม่อยู่ก็มีโอกาสที่ได้งานนะคะได้ทำในองค์กรที่ใหญ่ๆนะคะ องค์กรที่มันดีๆอ่ะหรือบางคนน่ะไปเกี่ยวข้องกับต่างประเทศได้ด้วยเช่นกันนะคะหรือว่าเราอาจจะทำในส่วนของโลกออนไลน์นะคะก็มีแนวโน้มของ การประสบความสำเร็จจากฝีไม้ลายมือเรานี่แหละจากประสบการณ์ที่เราเชี่ยวชาญนี่แหละ บางคนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนาะ หรือว่าเป็นช่วงจังหวะที่เราได้ไปประชุมสัมมนาเจอผู้คนมากมายนะคะเป็นไปได้ แล้วในงานบางคนเนี่ยอาจจะเป็นช่วงจังหวะของการเคลียร์งานเก่าๆนะคะหรือเคลียร์อะไรที่มันเป็นสินค้าเก่าเอาออกไปขายเพื่อให้ได้เงินมาหรือว่าปิดจ็อบปิดไอเดียบางอย่างที่เราทำเพราะ บางคนอาจจะทำหลายงานนะคะเออแล้วก็อาจจะดูว่าเอ๊ะงานนี้มันมันไม่ success นะอ่ะโอเคตัดจบปิดไปเคลียร์มันเอออาจจะเป็นช่วงจังหวะแบบนั้นก็ได้ The Tower อย่างที่บอกว่าให้ระมัดระวัง การมีปากเสียงกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะหรือบางทีผู้หลักผู้ใหญ่ให้งาน กระทันหันเข้ามาให้งานฟ้าผ่าเข้ามาอย่างเงี้ยให้มันให้งานไฟไหม้เข้ามาอย่างเงี้ยนะคะ คุณอย่าไปอารมณ์เสียกับเขานะคะ ให้คุณรับไว้แล้วก็เงียบๆเข้าไว้ ในเดือนนี้บางทีผู้ใหญ่ของคุณน่ะ คนที่ทำงานของคุณน่ะ ที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่น่ะ เขาอาจจะเจ้าอารมณ์ก็ได้นะคะ เขาอาจจะโมโหร้ายหรือว่า งานที่ได้มามันมันรวดเร็วลงมาแบบนี้แหละนะคะ ดังนั้นให้ระมัดระวังการทะเลาะกันมีปากเสียง ไม่ว่าจะกับผู้น้อยหรือผู้ใหญ่ก็ตาม ขอให้นิ่งเข้าไว้นะคะ อ่ะ ต่อมา มาที่เรื่องการเงิน การเงินเป็นยังไงนะคะ การเงินเราอาจจะรู้สึกว่าเสียความรู้สึก มันยังไม่เข้าเป้าตามที่เราต้องการนะคะ อะไรที่บอกว่าจะให้เรา เราจะได้ มันกลับไม่ ไม่เป็นไปตามนั้นนะคะ คุณอาจจะรู้สึก เสียความรู้สึก ก็เป็นไปได้นะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน ทีนี้ในเรื่องของการเงินเดือนนี้ มันอาจจะเครียดๆสักหน่อยเนาะ เพราะว่ามันอาจจะมีอะไรที่มันผุพังนะคะ หรืออะไรที่มันต้องซ่อมกระทันหัน ต้องได้จ่ายนะคะ บางทีอาจจะมาจากธรรมชาติก็ได้เนาะ หรือบางอย่างมันเก่ามากๆแล้วก็ได้ หรือบางทีอะตัวเราเองอะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรแบบนั้นหรอก แฟนเราอาจจะรถพังรถเสียนะคะ จำเป็นที่จะต้องจ่าย หรือว่าเขาอาจจะช็อตในเรื่องเกี่ยวกับการเงิน เขาอาจจะได้มาพึ่งพาอาศัยเราก็เป็นไปได้ แต่ในตัวของ The World ที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันหมายถึงว่าเขาจะไม่ให้คุณตกต่ำนะคะ ถ้าเงินคุณหมดเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีเงินที่เข้ามานะ ตรงนี้นะคะ ดังนั้นขอให้เชื่อใจนะคะ ขอให้วางใจ แล้วก็ช่วงจังหวะนี้ ถ้าไพ่มันมาแบบ เฮ้ย ค่าใช้จ่ายที่มันเกิดขึ้นกระทันหัน มันจะเกิดขึ้นน่ะ คุณจำเป็นที่จะต้องสำรองเงิน ต้องเก็บเงินไว้นะคะ อย่าเอาเงินไปเที่ยวทั้งหมดนะคะ ต้องเก็บไว้ด้วย เพราะระหว่างทางมันอาจจะมีค่าใช้จ่ายอะไรที่มันเกิดขึ้นกระทันหันที่เราจะต้องได้จ่ายได้ด้วย ต่อมามาที่เรื่องของความรักนะคะ ความรักราศีธนูเป็นยังไง เริ่มต้นที่คนมีแฟน ราศีธนูคนมีแฟนอาจจะมีปัญหาเดิมๆนะคะ ที่เรายังโกรธกันอยู่ ที่เรายังเครียดต่อกัน ไม่มองหน้ากัน โกรธกันนะคะ ฉันโกรธเธอนะคะ ห่างหายกันไปดูเงียบๆ ดูทึมๆ ดูมีพลังงานอะไรที่ น่าวิตกกังวลที่เกิดขึ้นก็เป็นไปได้ หรือบางคนอาจจะ แฟนอาจจะป่วยไม่สบายก็ได้นะคะ หรือว่าสำหรับบางคนจำเป็นที่จะต้องดูแลแฟนให้ดีๆนะ เพราะว่า บางทีถ้าเกิดเขาเอาตัวเองไปอยู่ในจุดเสี่ยงนะ มันก็จะเป็นอันตรายต่อเขาได้นะคะ ดังนั้นมีอะไรก็ต้องเตือนต้องคอยดู เพราะบางคนอาจจะไปดิ้งไปดื่มแล้วไปขับรถ มันจะเกิดอันตรายนะคะ ความรักคาดหวังเกี่ยวกับความรักเราอาจจะคิดไปต่างๆนานาเกี่ยวกับความรักพยายามที่จะใจเย็นแล้วนะคะ แต่มันก็อดน้อยใจไม่ได้นะ สำหรับบางคนก็ต้องบอกว่าอาจจะมีปัญหามีปากเสียงกับแฟน หรือทะเลาะกัน ก็เป็นไปได้นะคะ ดังนั้นถ้าเรายังอยากให้ความรักมันไปต่อจำเป็นที่จะต้องใจเย็นๆ มาดูในส่วนของการ์ดนางฟ้านะคะ ความรักราศีธนูคนมีแฟนจะเป็นเช่นไร เมษายนนี้หนึ่งใบ Wedding การแต่งงานนะคะ เอ๊ยยังไงคุณกับเขาอาจจะเป็นคู่ที่แต่งงานกันแล้วนะคะ ดังนั้นคิดถึงวันวิวาห์ของเรานะคะ วันที่เรา ได้ตกลงลั่นระฆังร่วมกัน ต้องผ่านอะไรมาตั้งมากมายนะคะ กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ หรือบางคนยังไม่ได้แต่งงานกัน ก็อาจจะต้องจำเป็นที่จะต้องนึกถึงอนาคตที่เราจะมีร่วมกันนะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าคุณทั้งสองคนนะ อาจจะเป็นคู่กันมาตั้งแต่อดีตชาตินะคะ หลายภพชาติก็เป็นไปได้ มันทำให้แบบเหมือน ปัญหาหลายอย่างเนี่ย มันอาจจะเป็นวิบากกรรมที่เราทั้งสองคนเคยสร้างกันมานะคะ ที่จะต้องเหมือนชดใช้ กันอยู่เนี่ย บางทีอาจจะไม่ได้ชดใช้ คือไม่ได้ทำอะไรใส่กันนะคะ แต่ว่าหมายถึงทางที่เดินน่ะ มัน มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอะ ระหว่างทางมัน มันมีปัญหาอย่างอื่นนะคะ ที่เข้ามา challenge เกี่ยวกับพวกเรา แต่เราทั้งสองคนก็ตัดกันไม่ขาด บางคนทะเลาะกันร้อยรอบพันรอบ แต่ก็กลับมาคืนดีกันตลอดนะคะ อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ อ่ะ ทีนี้นะคะ มาดูในส่วนของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีแนวโน้มว่าคุณอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาเยอะแยะมากมาย หรือว่าคนคนนี้คุณอาจจะเลือกคุยบาง บางเวลานะคะ เลือกคุยบ้างบางเวลา แต่ว่าไม่ได้เปิดเผยออกสื่ออะไรใดๆนะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าคุณอาจจะยังไม่ได้พร้อมให้ใครมายืนอยู่ในใจคุณแบบชัดเจนแบบเปิดเผยก็เป็นไปได้ แล้วก็ บางทีเนี่ยธนูอาจจะคุยหลายคนหรือใครบางคนอาจจะคุยหลายคนนะคะ มีแนวโน้มของการจับโป๊ะได้ด้วยนะคะ อ่ะ ความลับมันจะถูกเปิดออกมานะ อ่ะ ต่อมามาดูในส่วนของการนางฟ้าความรักราศีธนู คนที่ความสัมพันธ์ ไม่ชัดเจนจะเป็นเช่นไรขอหนึ่งใบได้เป็นใบนี้นะคะ Love yourself first ใดๆก็อย่าลืมรักตัวเองก่อนนะคะ บางทีคือความรักมันไม่จำเป็นจะต้องอดทนนะคะ อดทนแบบคือโดนเอาเปรียบตลอดอะ ความอดทนบางทีมันก็ ไม่ควรมีให้กับใครนะคะ <laughs> ความอดทน ความอดทนมันไม่ได้เป็นเรื่องของการพิสูจน์ความรักอะทุกคนเข้าใจไหมนะคะ ความอดทนมันอาจจะใช้ในบางอย่าง อย่างเช่นบางคู่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ โอเคมันใช้ มันใช้ได้นะ ในการที่เราจะอดทนร่วมกันฟันฝ่าแก้ไขปัญหาต่อกันเงี้ยนะคะ แต่ความอดทนกับคนที่เจ้าชู้ คนที่หลายใจ คนที่มีใครต่อใครไปเรื่อยแล้ว มาบอกให้เราอดทน มันก็ไม่ใช่หรือเปล่านะคะ ในเมื่อตอนนี้คุณเป็นเพียงแค่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มันหมายความว่าคุณโสดอยู่ คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกได้นะคะ อ่ะ ต่อมา move on มาที่คนโสดนะ คนโสดราศีธนูเป็นยังไงนะคะ ความรัก คนโสดราศีธนูอยู่ในโหมดที่โสด โสดแต่ไม่ซิง เอ้ยไม่ใช่ โสดแต่ว่าคุณสามารถที่จะเลือกได้ โสดแต่ไม่เงียบอ่ะ เขาเรียกแบบนั้นเนาะ โสดแต่ไม่เงียบนะคะ เออ เพราะว่าคุณมีคนคุยหลายคน คุณสามารถที่จะเลือกได้นะคะ ใครที่คุณรู้สึกว่าคุย คุยแล้วสบายใจคุณก็จะคุย หรือว่าช่วงจังหวะที่คุณรู้สึกว่าคุณคุยแล้วสบายใจคุณก็จะจะคุยนะคะ อืม เป็นช่วงจังหวะที่โสดอิสระมีทางเลือกนะคะ โสดเสรีอิสระมีทางเลือกคุยได้ แต่ตอนนี้ยังยังไม่เลือกใครนะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าใครที่คุยหลายคนอาจจะถูกจับ จับโป๊ะได้นะคะ ความลับจะแตกนะคะ หรือบางทีราศีธนูเองอะที่คุยหลายคนนะความลับคุณจะแตกนะคะ <laughs> ว่าคุณคุณจะโดนจับได้นะว่าคุณคุยหลายคนนะคะอ่ะทีนี้มาดูนะคะว่า ความรักราศีธนูคนโสดจะเป็นเช่นไรเดือนเมษายนนี้หนึ่งใบ Let your friend help you ให้เพื่อนช่วยนะคะ ถ้าคุณอยากมีแฟนจริงๆจังๆ คุณอาจจะขอคำแนะนำจากเพื่อนได้นะคะ หรือว่าให้เพื่อนแนะนำคนดีๆให้กับคุณได้ด้วยเช่นกันนะ หรือช่วงจังหวะนี้ถ้าเรายังไม่ต้องการมีแฟนก็คุยเป็นเพื่อนกันไปก่อน หรือว่าไปอยู่ในสังคมเพื่อนฝูงของเรา ประมาณนี้นะคะ หรือบางทีคุณโดนจับโป๊ะได้คุณต้องการใครหิวใจก็ไปหาเพื่อนคุณนะคะ แต่ไม่หมอหวังว่าต่อให้คุณโดนจับโป๊ะได้คุณก็จะลอยตัวแบบสวยๆ ลอย เหนือฝ่าดราม่าทุกอย่างนะคะ คุณมีวิธีการจัดการของคุณอยู่แล้ว อ่ะสำหรับเดือนนี้นะคะ ขอให้ราศีธนูมีความสุขสมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนาแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ